สมบัติเมธานีแล้วก็ประจวบฤกษ์ยามดีครับสองคนปลอมเป็นฮิปปี้นะครับ เพื่อที่จะมาดูพฤติกรรมของ ผู้หญิงที่พ่อจับให้แต่งงานนะครับ ทีนี้ก็มาถ่ายฉากไตเติ้ลที่บริเวณตรงนี้แหละครับแต่เป็นคนสมัยก่อนเห็นแล้วจำได้นะครับเห็นแค่ทางเดินเห็นแค่กระได ไม่ต้องบอกนะครับก็รู้ว่าเป็นพื้นที่ของศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในสมัยก่อนนู้นนะครับ49 ปีที่แล้ว ราชดำริอาเขต ที่มีห้างสรรพสินค้าไทยไดมารูอยู่ด้วยนะครับ หนังเรื่องพ่อยอดมะกอกของคุณอ้อยใจวลัยพันธ์กำกับการแสดงโดยคุณ อนุมาตบุญนาคก็เลยมาอาศัยพื้นที่ตรงนี้แหละครับ ถ่ายฉากไตเติ้ลของหนัง นี่ครับสามสาวเมตตารุ่งรัตน์ภาวนาชนะจิตมรกตจันยาดีให้คอยสังเกตนะครับถ้าถ่ายไปที่ท้องถนนที่จะมองเห็นนะครับ จะเห็นรถเมล์วิ่งอยู่ในถนนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ ศูนย์การค้าแห่งนี้และก็ฝั่งตรงข้ามนะครับ กลายเป็นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล ขนาดใหญ่นะครับเรียกว่าเซ็นทรัลพลาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ฝั่งทางอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นบิ๊กซีนะครับ นี่ครับสมบัติเมธานีก็ยี่ยวนนะครับปลอมตัวมานะครับ ถ้าเป็นคนสมัยนี้ดูว่าปลอมยังไงทำไมถ้ามันจะจำไม่ได้ครับแค่ใส่ผมแค่นี้นะครับแต่เป็นเรื่องของหนังนะครับ นั่นแหละครับ เห็นไหมครับมี เงาจากกระจกนะครับเห็นรถวิ่งนะครับที่ถนนทีนี้ก็ไตเติ้ลจะขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับรถเมล์อยู่ที่ถนนนะครับปัจจุบัน อาคารนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ราชดำริอาเขตไทยไดมารูไม่มี ถนนด้านหน้าก็ป่าที่อยู่ด้านหน้าที่ว่างๆที่อยู่ด้านหน้านะครับก็ไม่มีนะครับกลายเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็ ห้างบิ๊กซีนะครับอยู่ตรงข้ามกันก็อาจจะเรียกว่าเป็นย่านราชประสงค์นะครับ ฝั่งนี้จะอยู่คนละฝั่งกับที่เป็นประตูน้ำโรงแรมอินทรานะครับ ก็นิยมถ่ายหนังนะครับในสมัยก่อน บางเจ้าก็ถ่ายให้เห็น ชื่อของห้างสรรพสินค้าเลยนะครับบางเจ้าก็อย่างเจ้านี้ไม่ถ่ายนะครับถ่ายเห็นด้านล่างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนในสมัยก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเห็นแค่นี้นะครับจำได้ครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่คุ้นตานะครับแล้วก็ถูกถ่ายหนังบ่อยนะครับพื้นที่ก็กว้างขวางนะครับ นี่ครับเดินมาเดินตื้อนะครับพอชอมตื้อ อันนี้ก็ไป หาตำรวจจราจรนะครับ สมัยแต่ก่อนคนเห็นตำรวจกลัวนะครับ ตำรวจครับเอาไงดีนะครับก็ เดินนะครับเดี๋ยวก็เดินหนีไปนะครับ นี่แหละครับคือฉากไตเติ้ลของหนังเรื่องพ่อยอดมะกอกนะครับซึ่ง ถ่ายทำไว้ในปี 2518 นะครับหนังเรื่องนี้ฉายเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2018 นะครับ แล้วก็ถ่ายที่แถวแถวราชประสงค์ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ที่ปัจจุบัน นี้ไม่เหลือให้ดูแล้วนะครับ